น้องชื่อว่าเจ้ามีเงินนะคะ ไปได้มาจากการไปทำบุญที่วัดนะคะ พอดีไปเล่นกับน้องแล้วพอดีน้อง ติดมาเลยไม่ยอมลงเลย มากับเราด้วย ปล่อยก็ไม่ยอมไป เราก็เลยรับน้องมาเลี้ยงนะคะ ตอนนี้ก็ เลี้ยงมาได้2 วันแล้วค่ะ กินอาหารใหญ่เลย อร่อยมากปลาทู ดูสิ อาบน้ำให้สะอาดหมดจดเลยค่ะ ชื่อว่าน้องมีเงินนะคะ ขอให้ มีเงินเยอะๆตามชื่อน้อง ค่ะ แค่นี้ละค่ะ